17 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในที่สุดนะครับ น้ำโขงที่จ่อที่จะมาถึงสวนของเราเมื่อ 3 วันก่อนนั้นเหลือระยะ 40 เมตรนะครับ แต่ว่าวันนี้คือวันที่ 17 เนี่ย 7 นาฬิกาขณะนี้น้ำมาถึงสวนของเราแล้วเรียบร้อยนะครับนี่มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนี่ครับ สภาพน้ำมาถึง ถือว่าเป็นปีที่ น้ำท่วมสูงที่สุดนะครับ จากจุดนี้นะครับน้ำเคยท่วมมาถึงจุดนี้เมื่อปีพ.ศ. 2561 นะครับ ปีนี้ 67 นะครับ วนเวียนมาครบรอบอีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าดูตามสถานการณ์น้ำแล้ว ไม่น่าจะหยุดอยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนหัวค่ำเรามาดูนี่น้ำยังไม่ถึง แต่เช้าวันนี้เรามาชมนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วนี่คือ รั้วของเรานะครับ นี่ป่ายางพารา ถ้าหากว่าเราคำนวณระยะน้ำจากตรงนี้นะครับ ไปถึงโน้นนะครับ ริมโขงระยะทางจากนี้ไปก็เกือบ 3 กิโลเมตร แต่ความเป็นจริงนะครับ ระดับน้ำที่เอ่อล้น ตลิ่งแม่น้ำโขงนะเขาก็จะล้นมาเรื่อยๆทางนี้ครับ เข้าใจว่ามากกว่า 5 กิโลนะครับ น้ำเขาก็จะไปทางต่ำทางโน้นไปเรื่อยๆเมื่อทางโน้นเขาเอ่อท่วมทางนี้เขาก็จะเอ่อตามมาเรื่อยๆ ด้านหลังของเรานี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ นี่ครับต้นแรกนะครับ นี่คือรั้วนี่ทุเรียนต้นแรกแล้วก็ทุเรียนต้นที่สองก็ที่จุดที่เรากำลังยืนอยู่ในขณะนี้ จากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นสวนทุเรียนของเรานะครับ ไปถึงทางโน้นก็จะเป็นบ้านของเรา ก็ลุ้นกันสุดโกงนะครับ ว่าเขาจะท่วมในลักษณะอย่างนี้ นานกี่วันนะครับ ถ้าหากว่า เราก็โชคดีตรงที่ว่าเราอยู่สูงกว่าเพื่อนบ้านเขา เขาจะลำบากกว่านี้นะครับ ที่อื่นๆน้ำท่วมเยอะกว่านี้นะครับ สวนของเราก็ถือว่าอยู่ในที่สูง แต่ว่าในที่สูงขนาดนี้น้ำก็ยังเดินทางมาถึงนะครับ ดูสภาพไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนหนีน้ำมานี่เต็มเลยนะครับ นี่ครับคือจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือจุด ที่อยู่หลังบ้าน จากนี้ไปนะครับ น้ำถ้าหากว่าน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำก็จะไปเรื่อยๆทางนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไป นี่สภาพของต้นแรกนะครับ ต้นแรกที่เจอน้ำแต่น้ำก็ยังท่วมไม่ถึงตรงบริเวณโคนต้นนะครับ อยู่ระดับต่ำๆอยู่ นี่คือข้อดีของการยกโคกนะครับ การยกโคกเนี่ยอย่างน้อยก็ถ้า น้ำไม่สูงมากจริงๆ ก็ไม่ถึงตรงนั้น แต่ถ้าปลูกในแนวราบนะครับ ก็จะเรียบร้อยในลักษณะอย่างนั้นนะครับ เราก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆ เมื่อคืนนี้ฝนตกไม่แรงนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ มีฝนตก เดี๋ยวสายๆเราจะออก ไปเก็บภาพต่างๆที่ ริมน้ำโขงนะครับว่า อาจจะเป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้เราก็มาชมที่สวนครับ นี่ครับ ถ้าหากว่าน้ำไปถึงสวนนี่แช่สัก 3 วันหรือ 5 วันนี่ก็ ไม่รอดนะครับ แต่การที่น้ำท่วมปีนี้ถือว่าท่วมแบบต่อเนื่องนี่สถานการณ์น้ำจากจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นั่นก็แสดงว่าน้ำพวกนี้ก็จะสูงขึ้นตามลำดับไปเรื่อยๆดูสภาพท้องฟ้านะครับ ก็ไม่น่าจะมีฝนตกเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับ เว้นแต่ว่าพายุลูกใหม่จะเข้ามา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ